มีทุกอย่างค่ะ คือตอนนี้หิวทุก2 ชั่วโมง ของหวานปกติไม่ค่อยชอบกินฉ่ำชีสเบอร์เกอร์4 ทุ่ม5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มก็สั่ง
ลูกคนแรกเลย
ใช่ ก็ตอนนี้ตั้งท้องได้14 week แล้ว
อ่า
ก็ 3 เดือน
เสียน้ำตาเยอะเหมือนกันค่ะ
ไม่ร้องแล้วนะ ไม่แล้วนะ นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้ sensitive ค่ะใช่
อ่า มาเป็นฮอร์โมนทวี
ฮอร์โมนแต่คือจริงๆแอมเป็นคน sensitive อยู่แล้ว อันนี้มันก็ทวีคูณขึ้นไปอีก
คนที่รักคือ
เต็มๆ ไม่อยู่บ้านทำงานก็จะได้เทคยาวอยู่ ใช่มันเรื่องปกติ ความที่ทราบก็คืออย่างที่บอกก็คือทำใจไว้แล้วว่า50-50เนอะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วคือเราเจอเพื่อนๆหลายคนที่ได้ใส่ตัวอ่อนแบบนี้แล้วไม่สำเร็จ หลายรอบหลายคน ซึ่งเขาก็จะแบบถามเราเป็น way แบบอ๋อนี่ครั้งแรกเหรอ แล้วเขาก็จะทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้แล้วเราโอเคเราต้องเตรียมใจ คือมันไม่ได้จะติดครั้งแรก คนทำกันตั้ง4-5 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเผื่อใจไว้ แต่วันนั้นพอมาตรวจเลือดที่นี่พอหมอหมอนโทรมาวันนั้นหมอหมอนไม่ได้เข้า เราก็นั่งรอนั่งกุ้ยนวดอยู่นี่ <laughs> โทรมาแบบดีใจด้วยนะน้องแอร์ท้องแล้วก็คือมันบอกไม่ถูกค่ะ มันก็แค่แบบเออที่เราเหนื่อยมาทั้งหมดมันได้ pay off แล้วอ่ะมันสำเร็จแล้ว
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวครั้งแรกเลยค่ะใช่แต่กระตุ้นหลายรอบ
โล่งอกครับ ไม่หรอกเราก็ลุ้นกับเขาแหละว่าเห็นเขาเหนื่อยมาทั้งปีเนาะกระตุ้นมาทั้งปีปีกว่าแล้วก็
ปีกว่า ใช่
คือเราอะต้องทำใจไว้ก่อนว่าอ่ะถ้าเกิดไม่ติดขึ้นมาเราจะ
handle ยังไง
support เขายังไงแต่พอติดเราก็โล่งอกดีใจแล้วก็โล่ง
แล้วเธอจะทำยังไงแค่นี้
ใช่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะเออ เอาจริงๆนะพูดตรงตอนนี้ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยว่าตัวเองท้องแล้ว คือรู้ว่าท้องคือไปซื้อเครื่องมาจากแอปส้ม 400 บาทมาฟังลูกทุกคืน ก็จะแบบโอเคมีเสียงหัวใจโอ้ลูกยังอยู่ คือแต่แบบมันยังคือดูในอัลตราซาวด์มันก็ชื่นใจฟังเสียงหัวใจแต่ คือเราก็ยังไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยฮิตว่าโอ้ยฉันท้องฉันกำลังจะมีลูกอีก6 เดือนฉันจะคลอดเอาแล้วยังไงของก็ยังไม่ซื้อ จะเป็นพ่อแม่ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือก็คำไปค่ะ แพ้ค่ะแพ้ ตอนแพ้ท้องก็คือแพ้ตอน week ที่6 ถึง 8ค่ะ ก็คือ แบบหนักหน่วงช่วงนั้นคือที่แพ้ก็คือมาพร้อมกับไข้หวัดใหญ่ ไอฝุ่นแล้วก็โควิดด้วย เป็นทุกอย่างภายใน2 อาทิตย์เลย ก็คือร้องไห้ว่าแบบในใจคือแบบมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยใช่ไหม วันก่อนแพ้ก็คือแบบฉันจะกินฉ่ำฉันอยากกินไข่พะโล้ฉันจะกินขาหมู
ไปซื้อจัดเต็มมาเลย
สั่งมาจัดเต็ม
เยอะ
วันต่อมาปุ๊บเริ่มแพ้อาเจียนทานไม่ได้ไม่ได้กินเลย ใช่ก็คือหนักค่ะ แต่ก็นี่ก็จะมีพอเขาได้ยินเสียงแล้วแอลวิ่งเข้าห้องน้ำเขาก็จะมีแบบ ดูเอาอะไรไหมอยากกินอะไรหวานๆซ่าๆใช่ไหมเขาก็จะรู้เขาจะเตรียมน้ำอัดลมอะไรไว้ให้รอ ใส่ support
ทำได้แค่นั้นนะฮะ
ทำได้แค่นั้น ไม่เห็นแพ้เลย
ไม่มีครับไม่มี
สบายนอนหลับสบายทุกอย่างชีวิตดี มีค่ะ มีทุกอย่างค่ะ คือตอนนี้หิวทุก2 ชั่วโมง ของหวานปกติไม่ค่อยชอบกินฉ่ำชีสเบอร์เกอร์4 ทุ่ม5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มก็สั่งใช่
เราต้องสั่งมา5 ทุ่มกินก่อนนอน
สั่งค่ะใช่ เวลาเขากลับบ้านดึกเขาก็จะผ่านแม็กหน้าบ้านเนี้ย เอาเบอร์เกอร์ไหมเอา
หรอ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าเราท้องเราแค่
อะไรแปลกๆนี่อยากมีอะไร
จริงๆแอร์เป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรกินแปลกอยู่แล้ว แต่อย่างเช่นมีวันหนึ่งแอร์เป็นคนไม่กินผลไม้ ก็จะมีแบบวิหรือว่ามะม่วงอะไรนะ พริกเกลืออะไรแบบนี้เอ๊ะหรือว่ามันจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมะม่วงพริกเกลือ
มีบ้างแต่ยังไม่แปลกมาก